ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านพิซซ่าของลุงทอมครับ อยู่ที่เขาค้อเพชรบูรณ์ครับ ก็สไตล์ร้านเราก็เป็นร้านพิซซ่าอิตาเลียนแท้ๆครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีการปรับปรุง renovate ร้านใหม่ เพราะว่าร้านเราเปิดมาประมาณ 7-8 ปีแล้วฮะ ตอนนี้เราก็ renovate ให้ร้านมันดู ใหม่ขึ้นดีขึ้นเพื่อต้อนรับลูกค้าที่จะมาท่องเที่ยวที่ร้านเราครับ แล้วก็ เมนูฮะ เมนูของที่ร้านเราตอนนี้ก็จะมีพิซซ่าแล้วก็ผัดไทยที่เป็นตัวหลักครับ ส่วนพิซซ่าตอนนี้ก็จะ มีการ ทำให้ เป็นส่วนของคนไทยที่ชื่นชอบมากขึ้นครับ เป็นพิซซ่าที่ซอสที่เหมาะกับรสชาติของไทย แต่ว่าส่วนของเดิมที่ลูกค้าที่อยากจะ มาชิมรสชาติดั้งเดิมก็ยังมีอยู่ครับนอกจากพิซซ่าฮะตอนนี้ก็มีเป็นพวกผัดไทย ผัดไทยโบราณผัดไทยเมืองเพชรครับเขาค้อนะครับก็เราก็มีอากาศที่ เย็นสบายทั้งปีครับ ถึงช่วงหน้าร้อนกลางวันร้อน แต่ว่าถ้าอยู่ในร่มก็จะ อากาศค่อนข้างเย็นครับแล้วก็กลางคืนก็ยังหนาวฮะก็เชิญชวนให้ทุกคนได้มาเที่ยวได้ทั้งปีครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ครับที่เป็นช่วงฤดูฝนก็จะหมอกค่อนข้างเยอะเกือบทั้งวันถ้ามีฝนตกหมอกจะเยอะมาก ครับ ที่ร้าน Uncle Tom Pizzeria ครับตั้งอยู่ บริเวณวัดผาซ่อนแก้วหลังองค์พระใหญ่สีขาวครับ ก็สามารถติดต่อได้ทางช่องทางเพจ Facebook หรือว่าเบอร์โทรนะครับ 0954545697 อินที่ร้านครับก็จะได้รับ น้ำอัญชันมะนาวฟรี 1 แก้วครับ แล้วก็ คุณลูกค้า ที่มาจากทางช่องทางนี้ก็จะสามารถได้รับสิทธิพิเศษส่วนลด 10% ครับ